สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้นะคะเราจะมารีวิวสินค้าที่สั่งซื้อมาจาก Shopee นะคะ ก็วันนี้นะคะเราซื้อเป็นน้ำยำนะคะ เขาก็จะมีตัวนี้มาให้เราด้วยนะคะ เป็นวิธีการยำเนาะ เดี๋ยวเราจะลองทำตามที่เขาแนะนำมานะคะ นี่ เดี๋ยวลองทำดูนะ วันนี้นะคะเราก็ มีเป็นเขาเรียกว่าอะไรอะเนื้อปลาทูน่าเนาะ ซื้อมาจากแมคโครนะ ก็จะลองเอามายำดู เพราะว่าในบ้านมีแค่นี้ เขาบอกว่าให้ใส่น้ำยำกึ่งสำเร็จรูปนะคะ ตัวเบสนี่ประมาณ1ถึง 1ทัพพีครึ่งเนาะ เดี๋ยวเรากะเอา ใช้ช้อนได้ไหม อ่ะ ประมาณนี้ละกัน แล้วก็ใส่พริกนะคะ ก็ทำตามที่เขาบอกเลย ก็ใส่พริกจินดาแดงกับพริกขี้หนูนะ วันนี้ไม่เอาแค่นี้ไม่เผ็ดมาก ก็มีน้ำมะนาว น้ำปลานิดหน่อย น้ำปลานะคะ 1-2 ช้อนโต๊ะ 1-2 ช้อนโต๊ะ อ่ะ ใส่ 1 ช้อนโต๊ะก่อน แล้วก็น้ำปลาร้าเนาะ อันเนี้ยของโปรดเลยนะคะ เดี๋ยวเราจะใส่น้ำปลาร้าด้วยนะ สักประมาณ1ถึง อ่ะ ประมาณนี้ละกัน นิดนึง เสร็จแล้วนะ แล้วก็ชิมรสนะคะ เขาบอกว่ามันสามารถปรับได้เนาะ ตามที่เราต้องการได้เลยนะคะ อร่อยอยู่นะ ใส่หอมแขกนะ อุ้ยบ้านเรามีพอดีเลยนะคะ ใส่หอมแขก ชีฝรั่งนะคะ นี่ ตามที่เขาบอกทุกอย่างเลย ตามคำแนะนำนะคะ แล้วก็คลุกคลุกคลุก แล้วก็เอาวัตถุดิบที่เราจะยำมาใส่ นี่ไง อุ้ยทำง่ายมากๆเลยทุกคน เห็นแล้วก็น้ำลายสอ นี่ แล้วก็คลุกคลุกคลุกนะคะ ถ้าใครไม่ทานดิบก็เอาไปลวกได้นะ ว้าว เห็นไหมคะ ทำง่ายมากๆเลย สั่งซื้อได้ใน Shopee นะคะ นี่